สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เนาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ โอเค ไปดูกัน พลังงานความรักไพ่พลังงานหลักของตุลลัคนาตุลในเดือนกุมภาจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักนะคะดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะแปดเหรียญ แปดเหรียญเนี่ยจะดีมากเลยนะ ถ้ามันเป็นไพ่ของความสัมพันธ์แบบดีสม่ำเสมออะ ถ้ามันดีอะมันคือดียังไงดีอย่างนั้น แต่ถ้ามันไม่ดี มันก็เสมอต้นเสมอปลายเหมือนกัน เพราะแปดเหรียญเป็นเหมือนเป็นไพ่ของการแบบ copy paste ด้วยอะ การทำอะไรแบบเรื่อยๆสม่ำเสมอทำได้ตลอด ทำได้สม่ำเสมอ เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องหน้าที่การงานมันสามารถหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบสนใจ สนใจแต่ธุระของตัวเอง โฟกัสแค่งานของตัวเอง โดยบางครั้งคุณอาจจะแบบไม่ได้สนใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควร คือถ้ามีคู่คือเรียกว่าลืมคู่ไปเลยอะไรเงี้ย เป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าแปดเหรียญคืออะไรนะ อืม พี่ลองอันนี้ดูกัน โอเค ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ชาวตุลลัคนาตุล Temperance Lovers เด็กถือไม้ แล้วก็ไพ่ Hierophant ในหน้าไพ่ จริงๆพลังงานหน้าไพ่ เอาเคสที่หนึ่งก่อน เคสเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ของของคนที่มีคนรักคนชอบอยู่แล้ว มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ อยู่ในจุดที่ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆ เทคแคร์ดูแล พูดจา แล้วมีการพูดคุยถึงสถานะความสัมพันธ์ที่มันจริงจังมากขึ้น มันไม่หวือหวาแต่ว่ามันจริงจังนะคะ ไม่หวือหวาแต่ว่าจริงจัง แล้วก็มี plan ที่จะลงทุนต่อยอดทำธุรกิจร่วมกัน รวมถึงบางท่านนะคะ มี plan ที่จะเหมือน เป็นไพ่ของการแต่งงาน เป็นไพ่ของการ คอมมิตเมนต์ เป็นไพ่ของการที่เหมือนแบบ หาเวในการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นไปอีก อะไรเงี้ย เหมือนแบบส่งเสริมสภาวะความเป็นคู่อะไรประมาณนั้นนะนะ ชวนกันไปทำบุญ ชวนกันไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรเงี้ย ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็จะได้เหมือนแบบมีพลังงานดีๆ อีกเคสหนึ่ง ไป dark เลย สามารถหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบมีคู่ของตัวเองอยู่แล้ว และเป็นคู่ที่ดี ไม่ใช่คู่ที่ไม่ดี เป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่เติมเต็ม แต่อยู่ดีๆ มันก็เหมือนมีอีกคนหนึ่งที่ผุดขึ้นมาแล้วดันมีความรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกัน ขึ้นมาได้ด้วย มันก็ดีเหมือนกัน ขึ้นมาได้ด้วย เลยเริ่มเริ่มมีความสงสัยว่าในความสัมพันธ์เนี่ย คนไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรา คนไหนที่เติมเต็มที่สุดสำหรับเรา เพราะในคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะ ขึ้นเด็กถือไม้มันน่าสนใจ มันน่าเรียนรู้ มันอยากคุย มันอยากพูด แล้ว แล้วในเวลาเนี้ย พอขึ้น Temperance นะนะ Temperance กับ Hierophant พี่ว่ามีความรู้สึกเหมือน มันมีการไปพูดกันบ่อยๆ ปรึกษากันบ่อยๆ คุยกันบ่อยๆ เบรกไม่อยู่ อันนี้เป็นเคสที่สองไป dark เลยนะ เคสที่สาม ความสัมพันธ์นี้อยู่ในโหมดของคนที่ คบหาดูใจกันในเวอร์ชั่นแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนคุยกันมาก่อนแต่ไม่ deep ยังไม่ได้อินอะไรขนาดนั้น แต่มันคือสภาวะการอยู่ในห้วงช่วงชีวิตกันมาเสมอๆ จนมันแอบมีความรู้สึกว่าถ้ามันจะอยู่กันมาได้นานขนาดนี้ไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสุขไม่ว่าสถานะใดๆผ่านช่วงชีวิตกันมาได้หลายขนาดเนี้ย มันคงจะต้องเป็นอะไรกันสักอย่างแล้วล่ะ เหมือนมีสภาวะการเป็นคู่ได้อะไรได้ เพราะทุกครั้งที่เวลาได้กลับมาพูดกลับมาคุย มันมีแต่คำว่าความหวังดีให้กัน ประมาณนี้นะคะ ถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันนะคะ ชาวตุล ปะ ขอไพ่ค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะตุล คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา สามเหรียญ Strength Tower Queen เหรียญ สามถ้วย Empress อืม เขารู้สึกไงกับคุณคะตุล Judgment แปดไม้ ไนท์ถือเหรียญ หกถ้วย Magician Hierophant โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณเนาะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง อ่ะ มาดูกัน ชาวตุล ชาวตุล ในเวลานี้นะ ตัวคุณเองเนี่ย ตำแหน่งเหนือศีรษะของคุณนะ ชาวตุลคุณอยู่ ถ้าคุณมองในตำแหน่งนาฬิกาลัคนาตุลเนี่ยนะ ตัวตุลเองเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่ง หกนาฬิกา แล้วตำแหน่งคู่ครองของคุณก็คืออยู่ที่ สิบสองนาฬิกานะคะ มันอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามเราไม่ว่าลัคนาราศีอะไรนะนะ คราวนี้เนี่ยในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็คือ ก็คือมีดาวพฤหัสอยู่ตรงนั้น ถ้าดาวตั้งรับในพื้นดวงของคุณมันไม่ได้แย่หรือมันไม่ได้เป็นดาวที่เหมือนเป็นคู่อริเอาง่ายๆ เป็นดาวที่เป็นอาริ อริกับดาวพฤหัส ซึ่งเขาจะมีคู่อริกันอยู่ หรือคู่ที่พอมาจับคู่กันแล้วแบบ เฮ้ย ไม่น่ามาคู่กัน อะไรเงี้ย มันจะส่งผลให้จริงๆความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้มันดีมาก มันดีมาก เพราะพอดาวพฤหัสมาทับเป็นดาว เป็นดาวสุภเคราะห์ที่ดีอะนะ ในหน้าไพ่ที่ขึ้นอาจจะมีชาวตุลบางท่าน ที่เรียกว่ามีดาวตั้งรับในพื้นดวงที่เป็นอาจจะเป็นดาวที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เช่น ดาวเสาร์ในพื้นชะตาเกิด ซึ่งไม่ได้เราไม่ได้หมายถึงดาวเสาร์ที่เวียนนะ ที่ไปอยู่ที่กุมนะ อันนี้คือดาวเสาร์ในพื้นชะตาเกิด ถ้าไม่ได้มีอยู่ที่ตำแหน่งที่ สิบสองนาฬิกา ที่อยู่ตรงราศีเมษอะ มันคืออยู่ทับตัวคุณหรืออะไรลักษณะเนี้ย ยกตัวอย่าง เพราะว่าจากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ เป็นคนที่คุยกัน เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน รู้สึกดีต่อกันก่อนหน้านี้มันสามารถคุยกันเหมือนเพื่อนได้ คุยกันเหมือนเพื่อนได้ สังสรรค์ได้ เฮฮาได้ ในขณะที่เราก็มีแฟน มีคนรักของเราด้วย แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างแหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ smooth เราไม่สามารถมองเขาเหมือนเดิมได้ อืม เราไม่สามารถมองแฟนเราเหมือนเดิมได้ และเราก็ไม่สามารถมองเขาเหมือนเดิมได้ด้วย เราไม่สามารถมองเขาเหมือนคนที่เป็นเพื่อนได้ และเราก็ไม่สามารถมอง มองแฟนเราเป็นแบบนั้นได้ด้วย เป็นเวอร์ชันนี้ เคสที่สอง ถ้านี่คือความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ในเวอร์ชันของคนที่คบหาดูใจกันมานาน อันนี้บอกได้เลยว่าโอกาสสละโสด จากในหน้าไพ่เนี่ยน่าจะแบบ ภายในไม่เกินเมษา น่าจะได้สละโสด เพราะว่าดาวพฤหัสยังอยู่ตรงนั้นและอยู่ถึง สามสิบ เมษายน มีการพูดคุย จะมีการให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาพูดคุย ทาบทามนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยอะคบ บางท่านคบมาไม่นานแต่มันถูกใจ ถูกใจทั้งคู่ มันก็ใช่นะคะ มันก็ มันก็สามารถพูด พูดคุยกันได้ สื่อสารกันได้นะคะ เราก็ลงเอยกันได้ ตกลงกันได้รวดเร็ว แล้วคุณก็แบบ อุ๊ย ฉันยังไม่ทันตั้งตัว อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ ทำให้อยู่ดีๆ คุณก็กลายเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันไปได้เลย อะไรเงี้ย ลงเอย มีงานเลี้ยงงานแต่งงาน การตั้งครรภ์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่รอคอยอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เคสที่สาม เคสของคนที่เคยเป็นคนคุยกันมา เพื่อนร่วมงานกันมา ไม่เคยรู้สึกอะไร แต่อยู่ดีๆ มันมีรู้สึกสัมผัสได้ถึงคำว่าการดูแล รู้สึกสัมผัสได้ถึงคำว่าการให้ความสำคัญ อยู่ดีๆ มันก็เปรี้ยงขึ้นมาว่าแบบ เอ้ย หรือว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่สามารถทำให้เราอะก้าวข้ามคำว่าเพื่อน สามารถสละโสดได้อะไรได้ เป็นแบบนี้ เคสเป็นแบบนี้ ถ้าในจังหวะดาวที่โอเคจะเป็นเหมือนที่พี่ว่า ถ้าไม่โอเคก็เป็นอย่างเคสแรก แล้วถามว่าโอกาสที่จะมันจะโอเคขึ้นเนี่ย ก็รอหลัง สามสิบ เมษาปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสย้าย เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นแหละนะคะ เคสต่อมา ตรงในฝั่งเขาเนี่ย เอาอย่างนี้ ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าในเคสแรกการที่เรารู้สึกเปลี่ยนไป ในขณะที่เรามีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือเขามีคนของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย โอเค มันไม่ใช่เรื่องที่คุณรู้สึกไปคนเดียวหรอก นะ เขาก็รู้สึกด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็รู้สึกด้วยเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนี้เขายังมีความรู้สึกเหมือนกันว่า ไม่เป็นไร ความสัมพันธ์เนี้ยเข้าใจเขาพร้อมที่จะปรับเข้าหาคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเวอร์ชั่นไหน เวอร์ชั่นของการที่ถ้ามันเพลี่ยงพล้ำไป ถ้ามันรู้สึกเกินเพื่อนไป เขาบอกเลยว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสถานะมันก็กลับมา เพราะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะอยู่ support คุณในเวอร์ชันของที่ปรึกษา พร้อมที่จะดำเนิน ทุกอย่างให้มันถูกต้องตามครรลองคองธรรม ใช้คำนี้แล้วกัน นะคะ ใช้คำนี้ เคสต่อมา เป็นเคสของความสัมพันธ์ที่ อยู่ดีๆก็มีความรู้สึก อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจ เขาจะขอเราแต่งงานแล้ว หรือแบบไม่ได้ตั้งใจ การวางแผนของเรามีลูกปีมังกร ลูกมาแล้ว ไม่ต้องกลัว เขาจะทำมันให้ถูกต้องขันหมากมาแล้ว จะมีการพูดคุยสื่อสาร จะมีการรับผิดชอบ จะมีการเลี้ยงดูนะคะ ทุกอย่างจะดำเนินไปตามครรลองคองธรรม งานแต่งโหฮิโหฮิวมาแน่นอนอันนี้ อย่างที่เห็นนะคะ เคสที่สาม ถ้าในความสัมพันธ์ของคนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนคุยกันมา อืม เวอร์ชั่นตรงนี้ เอ่อ จะเป็นเวอร์ชั่นที่ เดี๋ยวจะมีการแสดงออก มันเหมือนจะมีสถานการณ์เหมือนผีผลัก ทำให้มีความรู้สึกว่าถ้าไม่พูดออกไปเนี่ย น่าจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปแน่ๆ เหมือนเสีย เสียตัวเราให้คนอื่นหรืออะไรลักษณะประมาณนี้ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่รู้ได้ว่า น่าจะมีคนปลื้มคุณเหมือนกัน มีคนชอบคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากการที่เขาคิดคำนวณมาดีแล้ว พี่ว่าไออาการปากหนักของเขาเนี่ยมันจะเบาลงนะคะ แล้วก็จะได้มีการพูดคุยสื่อสารซึ่งกันและกันเพื่อที่จะบอกว่าห่วงใย บอกว่าเห็นมานานละ นะ รู้สึกชอบ รู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าศีลเสมอ อะไรแบบเนี้ย คือเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกได้เลยว่าทุกคำที่มันมีการแสดงออกที่มันมีการพูดคุยอ่ะ มันมีความน่ารักอยู่ในนั้น บนความน่ารักนั้นมันก็ยังมีความเป็นผู้ใหญ่ บนความน่ารักนั้นมันก็ยังมีคำว่าการเป็นที่พึ่งได้อะไรประมาณเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละน่าจะเป็นโจทย์ที่ทำให้คุณดึงดูดเขานะ คนโสด เออ โอเค ไปดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลคุณและเขา ไนท์ดาบ อื้อหือ พุ่งมาเลย ขันหมากมาแล้ว เงี้ย <laughs> มีไนท์ดาบ มีเจ็ดดาบ มีไพ่เก้าเหรียญ มีไพ่แปดไม้ มีไพ่สิบถ้วย มีหกถ้วย โอเค ในหน้าไพ่อะ เคสของความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน พี่เห็นการปิดจบเร็ว อืม เห็นการปิดจบเร็วนะคะ เพราะว่ามันจะมี มันจะมีสภาวะของ ของการได้กลิ่นก่อนที่ปัญหามันจะเกิด ถามว่ามันมีเกณฑ์ที่คนของเราหรือคนของเขาจะจับได้ไหม มันมีนะ มันมีนะ แต่ว่ามันจะอยู่ในโหมดของการเคลียร์ พี่ยังไม่เห็นการทะเลาะเบาะแว้ง แต่มันจะเป็นการเหมือนแบบโอเค พูดให้รู้รับผิดชอบเข้าใจแล้วก็แยกย้าย นะคะ แยกย้าย ทุกคนยังเลือกครอบครัวของตัวเองอยู่ คนโสดก็ยังก็ต้องแยกออกมานะ อย่างที่เห็นคนที่เป็นครอบครัวก็ยังได้เป็นครอบครัวต่อไปนะคะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นลักษณะที่ถ้าสมมติเคลียร์ปิดจบไม่ได้ เกณฑ์การที่จะต้องปล่อย กลายเป็นสูญเสียความสัมพันธ์ทั้งหมด มันก็มีได้ด้วย ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่คุ้ม เพราะอย่างที่อ่านไปตั้งแต่แรกแล้วว่าตุลตอนนี้ถ้าใครที่มีคู่อยู่อะ ถ้ามันไม่ได้มีพื้นดวงที่แบบเป็นดาวอริอะไรกับพฤหัสอะ มันคือจังหวะที่คู่คุณดีอยู่แล้วนะคะ เคสต่อมา ในโหมดของความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบคบกันมาแล้ว แล้วเรื่องเซอร์ไพรส์อันนี้มาแน่นอนขันหมากมาอย่างไว นะคะ รถซิ่งมาเลยนะคะ ซิ่งมาเลย จะทำให้จังหวะที่คุณกำลังแบบโสดอยู่ดีๆ จังหวะที่คุณบอกเลยว่าคุณไม่พร้อม คืออยากมีคู่ อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตครอบครัว แต่ถ้าเร็วขนาดนี้ฉันก็แบบอึ้งๆเหมือนกันนะ มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก สถานการณ์มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก ปุบปับปุบปับ ได้มีครอบครัวปุบปับปุบปับ ได้ย้ายบ้านปุบปับปุบปับ ได้แต่งอะไรเงี้ย อันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เคสที่สามในสภาวะของคนโสดกับโสด และแอบเล็งกันมานาน เป็นเพื่อนกันมานานเนี่ยนะ มันคือการที่เหมือนแบบ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ทำให้เหมือนแบบทำให้ได้รู้ว่า อ้าว จริงๆชอบฉันใช่ไหม อย่างเงี้ย เออ จังหวะโป๊ะแตกอะ จังหวะโป๊ะแตกที่ทำให้ได้รู้ว่า อ้าว จริงๆมันปิดไว้ไม่อยู่แล้วล่ะ อะไรเงี้ย ต้องมีการพูด ต้องมีการเอ่ย เอ่ยออกมาแล้วจังหวะที่โสดอยู่ดีๆก็กลายเป็นเหมือนแบบ ไม่ใช่แค่คบกันอะแต่มันจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่พูดถึงความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบ deep talk ไปเลย คุยกันแบบจริงใจไปเลย เพราะว่าไอ้เคสหลังเนี่ยมันเป็นเคสที่มันเห็นกันมาในเวอร์ชั่นที่โอเคและไม่โอเคแล้ว มันไม่ได้เห็นกันแค่ในข้อดีอะ มันเห็นเวอร์ชั่นข้อเสีย มันเห็นเวอร์ชั่นฟูมฟาย มันเห็นเวอร์ชั่นร้องไห้ อะไรเงี้ย เมาไม้อะไรเงี้ย เห็นมาหมดละ สุดท้ายมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออ เนี่ยแหละ ถ้ามีครอบครัวแบบเนี้ยรับได้ อืม เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ของเคสหลังก็จะได้ลงเอยเช่นกัน นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่แนะนำค่ะชาวตุล ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวตุล ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวตุล คิงดาบ ไนท์ถือถ้วย Lovers เจ็ดถ้วย Tower แล้วก็ไพ่ Justice นะคะ ในหน้าไพ่อ่ะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นเคสเราสองสามคนเอาง่ายๆเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าเขามีคนของตัวเองอยู่แล้วอะแล้วเขาไม่ได้พร้อมที่จะอยู่ที่คนของตัวเองอะ เขายังมาหาเราได้อะแล้วอะไรมันจะเป็นตัวการันตีได้เนาะว่าเราเขาจะไม่ทิ้งเราไปหาคนอื่นในเมื่อเขายังทิ้งคนของเขามาหาเราได้เลย อืม อันนี้เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าเป็นในโหมดของ คนที่คบหากันมาแล้วนะคะคนที่คบหากันมาแล้วแล้วกำลังจะแบบว่าเปลี่ยนสถานะไปเป็นการลงเอยเนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าส่วนหนึ่งอ่ะ มันมาจากลักษณะของของความสัมพันธ์ที่เขา พี่ใช้คำว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเรื่องราวของความหึงหวงสูง ส่วนตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ nice คนเข้าหาเยอะเขามีความรู้สึกว่าการการ commitment กับคุณน่ะมันจะเป็นการที่อย่างน้อยๆเขาก็รู้ว่าเขาได้สิทธิ์ในการการมีคุณไว้อย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนแบบทำอะไรให้มันเรียบร้อยไปประมาณนั้นแต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณจริงถึงแม้เขาจะเป็นคนไม่โรแมนติกก็เถอะบางคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือเขาอาจจะดูแบบ เข้มแข็งแข็งแกร่ง แข็งกร้าวใจเกเร <laughs> กับคนอื่นแต่กับคุณน่ะเขา soft ที่สุดเท่าที่เขาจะ soft ได้แล้วนะคะเคสที่สามในโหมดของคนโสดกับโสดเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ มันไพ่เหมือนอย่างที่พี่บอกอะคุณและเขามันผ่านสภาวะความ โอเคและไม่โอเค หลายๆอย่างมาด้วยกันมันเห็นกันหมดอะมันไม่ได้เห็นแค่ในแง่ดีคนส่วนใหญ่เวลาคบกันเราจะเผยแง่ดีเนาะ แต่ด้วยความที่จุดประสงค์แรกในการรู้จักกันของคุณและเขามันเป็นเพื่อนกัน มันไม่ได้คาดหวังเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่มันเรียวมาก นะ สุดจนสุดท้ายเขามีความรู้สึกว่าคนที่สามารถลงเอยและใช้ชีวิตร่วมกันได้มันไม่ใช่คนที่รับกันได้ในแง่ดีแต่มันคือคนที่รับกันได้ในแง่เสียด้วย เนี่ยแหละคือความจริงของชีวิตคือสิ่งที่แบบ คนเรามันไม่ได้ดี คนเรามันไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แฮปปี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วคุณมี คุณและเขาผ่านข้อเท็จจริงตรงนั้นมาร่วมกันนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกคุณคุณเลือกเขาเขาเลือกคุณประมาณนี้จ้ะ โอเค จบ ไปดูไพ่แนะนำสิชาวตุล ไพ่กินเด็ก บางคนนะเกรงใจ เกรงใจในความสัมพันธ์ว่า อายุต่างกันมันจะลงเอยกันได้เหรออายุไม่เกี่ยว อายุไม่เกี่ยว มันขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับใครแล้วเราสบายใจก็โอเคหรือในบางท่านถ้าแพลน มีลูกก็คือมีจริงๆนะ มีไพ่งงใจ คุณกำลังสับสนอยู่ในจิตใจตัวเองว่าเป็นยังไง จงเลือกทำในสิ่งที่วันข้างหน้ามองย้อนกลับมาเราจะไม่เสียใจ เคยมีคนพูดไว้แบบนี้ แต่มันจริง เพราะอะไรเราไม่ใช่โดเรมอนเนาะ เราไม่ใช่โนบิตะ เราไม่มีโดเรมอนพาย้อนเวลาไง ถูกไหม ไปต่อสิ สักหน่อยไหม หลายคนอาจจะอยู่ในโหมดที่เหมือนแบบกำลังหงุดหงิด มีเรื่องราวไม่สบายใจ การใช้กำลังในการ การใช้กำลังเป็นวิธีออกกำลังกาย แต่ไม่ใช่การแก้ปัญหา นะคะ คนในใจ เออ ความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่ได้ลงเอยอย่างที่บอกอะ ในสองเคสหลังที่อ่าน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ตกลงปรงใจแล้วอะ ได้ลงเอยก็โอเค แต่ถ้าในความสัมพันธ์เคสแรกอะ บางครั้งเราก็ไม่ ไม่สามารถเอาคนในใจออกมาเป็นคน คนข้างนอกได้ เพราะมันหมายถึงคนนอกใจ ใช่ไหม เออ มันทำไม่ได้ ไปเที่ยวกัน หาเวลา ไปเที่ยวด้วยกันสักหน่อยระหว่างคุณกับเขา และในเคสของความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค ผิดหวังเสียใจ ไพ่ก็อยากจะขึ้นมาปลอบว่าไม่เป็นไรนะคะ ปลอบใจทั้งคุณ ปลอบใจทั้งเขา แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันในวันที่ทั้งสุขและทุกข์เนาะ ถ้าคุณเจอคนแบบนั้นก็ขอให้รักษาไว้ และถ้าใครยังไม่ได้เจอก็ขอให้ได้เจอโดยไวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ